สวัสดีค่ะ วันนี้แอเวนบีมนะคะ วันนี้เราจะไประบายสีกันที่ตลาด ระบายสีมากรู้สึกแบบตื่นเต้นมากเหมือนเราย้อนวัย จะมาย้อนวัยกันว่า จะระบายสวยไหมเราเจอกันที่ตลาดค่ะ บ๊ายบาย
เรียนแก้วไปข้างหน้าด้วยความรู้ ทุกวันคือสไตล์ที่สดใส เปลี่ยนทุกวันให้มีความหมายพิสูจน์ถึงจะได้
วันนี้เราจะมาระบายสีปูนปลาสเตอร์กัน โดยเราจะอิงกลิ่นของน้ำหอม Audrey Ardant ทั้งสามกลิ่นกันนะ หวังว่ามันจะเหมือนกับที่คิดไว้ในหัวนะ
กลางคิดอยู่ในเมืองแสงไฟส่อง รักอิสระไม่มีขอบเขตต้องลอง ทุกวันสลลองรัน ใช้ชีวิตไม่มีวันหยุดได้ ทุกวันคือสตาร์ที่สดใส เตือนทุกวันให้มีความหมายอิสระสักได้ Feel the vibe, live the edge.
กลับบ้านแล้วนะทุกคน น้องตัวแรกมาสคอตกลิ่นแรกของเราคือน้อง
แอลแชน
น้องหมีภูตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับแบบอบอุ่นหัวใจ สีเหลืองคือสื่อถึงกลิ่นซีตาเป็นกลิ่นเลมอนนะคะ
อ่า
แล้วก็ กลิ่นต่อไปคือ สีม่วงเป็นดอกลาเวนเดอร์ค่ะ ทุกอย่างสื่อถึงความเสน่ห์ดุจแสงพระอาทิตย์ที่โอบกอดทุกช่วงเวลาจึงเป็นเหมือนกับหมีสีเหลืองที่โอบกอดหัวใจ นี่โอบกอดหัวใจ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  ที่อบอุ่นไว้ตรงนี้ค่ะ ตัวต่อไป
โอ้โหเกือบแตก
น้องมาสคอต ตัวที่สองของเรานะคะ คือ
Affection ค่ะ
น้องเป็นเจ้าหญิงกุหลาบ สีแดง สีแดงกับสีชมพูนะคะ สื่อถึงกลิ่นหลักของน้ำหอมนี้ก็คือกุหลาบค่ะ สีเหลือง สื่อถึงกลิ่นวานิลาหอมละมุนกับอำพันไม้หอมสร้างบรรยากาศอบอุ่น นุ่มนวล น่าหลงใหลเป็นกลิ่นความรักความห่วงใยและช่วงเวลาพิเศษค่ะ ต่อไป
อุ้ย ถึงว่าแล้วให้ระบายตัวนี้แหม
<laughs>
อู้แมว
มาสคอตกลิ่นสุดท้ายของเราชื่อ
บูเบล
น้องนะคะเป็นเด็กสาวและแมวฟ้าความงดงามของดอกบลูเบลสีฟ้า ท่ามกลางป่าอันสงบเงียบ กลิ่นที่สดชื่นและกลิ่นมัสเบาๆ ความบริสุทธิ์อย่างธรรมชาติ ความรู้สึกเบาสบายและเปี่ยมเสน่หาของบลูเบลและดอกไม้ป่าค่ะ บ๊ายบาย เกือบลืมไปเลยทุกคน อย่าลืมมากดลิงก์ ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อน้ำหอมของเรานะคะ บ๊ายบาย